สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ วันนี้นะครับผมพามาแนะนำกับเจ้าตัว Isuzu d-max นะครับสี่ประตูตัวนี้ จดทะเบียนปีห้าสิบนะครับรถปีสองพันหก นะครับปีสองพันหกเพื่อจะจดจดปีห้าสิบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า คอมมอนเรลนะครับสีดำสีดำนี้ลูกค้ามีริ้วรอยบ้างนิดเล็กน้อยๆนะครับลูกค้าต้องเข้าใจแต่ในการ ดูไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ขอบสิบแปดด้วยครับผม ล้อแม็กขอบสิบแปด Android นะครับ สีนะครับเคยเคลียร์มา เป็นบางชิ้นนะครับเดี๋ยวเราเรามาดูกันว่ามีชิ้นไหนบ้างนะครับที่ลูกค้า เเคย ทำมาทำมาก่อนแล้วก็ผมเพิ่งมาเก็บงานนะครับก็มีด้านกันชนด้านชนท้ายตรงนี้นะครับด้านท้ายตรงนี้นะครับมีรอยกระแทกของกันชนกันชนนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เคยทำมานะครับเราทำมาบางๆนะครับด้านฝาท้ายก็บางๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเหมือนโดนชนตูดนิดนึงนะครับเข้ามา ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ ผมได้ทำสีใหม่นะครับลูกค้า ส่วนด้านตัวรถนะครับ ฝั่งนี้นะครับทำสี โรยสีมาบางๆนะครับ เราก็ นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะสี่ประตูนะครับลูกค้าเป็นสี่ประตูสีสีดำนะครับตะเข็บอ่าเราผมมาดูนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาได้เดิมหมดเลยนะครับตะเข็บซ้ายขวาได้เดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีความไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะครับ สีนะครับก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ สีดำลูกค้าที่ชอบสีดำก็ คงเข้าใจนะลูกค้าเคย ใช้สีดำก็คงเข้าใจนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีนะครับกันชนหน้านะครับที่เราทำมานะครับกันชนหน้าชิ้นนี้นะครับ อ่าชิ้นนี้ยาวมานี่นะครับ กระจังหน้าผมเปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้านี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นของโครเมียมนะครับใส่ ฝากระโปรงมีการเคยมีการถอดมาเอามาดูกันครับคันนี้มีการถอดมาเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ผมหุ้มใหม่นะครับใส่ซื้อมาใส่ใหม่มีจะมีลอกๆหน่อยนิดนึงนะครับส่วนด้าน ตัวอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ค่อนข้างจะมืดหน่อยนิดนึงนะครับ คันนี้ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายใน ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม อ่า ครับผมส่วนภายในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนี้ถือว่าแห้งนะครับก็มีซึมน้ำมันน่าจะเป็นซีลคอหน้านะครับที่ผมดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้าสำหรับตรงนี้นะครับ ส่วนด้านแก้มซ้ายขวาไม่มีน็อตน็อตไม่มีขยับนะครับลูกค้าน็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตซ้ายขวานะครับมีน็อตฝากระโปรงที่ขยับทำสีนะครับรถคันนี้ก็คือเคยทำสีที่ฝากระโปรงชิ้นหนึ่งนะครับ มาอีกชิ้นหนึ่งน่าจะโดนแป๊กหน้ามานิดนึงแต่ไม่ถึงคานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคานหน้านะครับไม่โดนนะครับเพราะฝากระโปรงจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีรอยกระแทกนิดนึงบางทีเขาก็เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวหมุดเม็ดอาร์คยังอยู่ นะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า ไอเทค นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะมี ไอ ควันไอนะครับจากเครื่องสายวัดอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นตัวรุ่นของมันอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับลูกค้าได้ไปนะครับก็มันดูแลตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับ รุ่นนี้โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับว่ามีน้ำมันเครื่องมันจะหายนะครับใครที่เคยใช้จะรู้นะครับ ว่ามันจะพร่องนะครับ จนถึงหมื่นกิโลก็เปลี่ยนทีนึงนะครับ น้ำมันเครื่องต้องหมั่นดูแลนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้ามันมันตรวจสอบน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับเพื่อจะ ได้รู้ว่านะครับว่าน้ำมันเครื่องของเรานะครับว่า พร่องหดหายไปหรือเปล่า ทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับถ้าลูกค้าทำได้ก็เป็นประโยชน์ สำหรับลูกค้าเลยนะครับสำหรับ ดูการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับลูกค้าต้องหมั่นตรวจสอบน้ำมันเครื่องและก็ น้ำหล่อเย็นนะครับหรือน้ำหม้อน้ำนั่นเองนะครับลูกค้าต้องตรวจสอบหมั่นขยันทำ ถ้าเราไม่ทำถึงใหม่ขนาดไหนถ้ามีรอยรั่วแล้วเราไม่รู้มันก็เหมือนเดิมครับพังได้แน่นอนนะครับ ส่วนรถเจ้าตัวคันนี้นะครับ ราคา ถามว่าแพงไหมไม่แพงครับลูกค้าดาวอยู่ที่ให้ดาวอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทไม่ต้องค้ำอ่ะ ลูกค้าที่ติดเครดิต ติดมอเตอร์ไซค์ ติดรถยนต์ ติดค้ำประกันโทรหาเรานะครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์จะ ให้ บริการในด้าน คำปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์ของรถแต่ละคันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาติดตามขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ รายนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ